รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมพิธีอุปสมบท เนื่องด้วยเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ ดร.ทวียุพันธ์ ประภัสโล และเจ้าคุณเจ้าคณะ ตำบลบ้านเหล่าพวน ภาพกิจกรรมพิธีอุปสมบทจะเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมภาพและบรรยากาศกันค่ะ
เกิดเป็นมนุษย์สูงที่สุดเหนือโลกโลกา เพราะชาติก่อนรักษาศีลห้า หนุนนำพาให้เกิดชาตินี้ เกิดมาเป็นคนจะรวยหรือจนสูงต่ำชั่วดี ให้ใจสูงซื่อสัตย์อารี ต้นทุนความดีคือบุญและกรรม บุญส่งเรามา เยือนโลกาชั่วคราวดอกนา พอครบกำหนดเวลา หมดวาระก็เหลือแต่น้ำ อย่ามัวหลงเพลินสุข กับเงิน
ผมนายธีรวิทย์สุวรรณบุญศิลป์นะครับ มาจากจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ก็มา บวชในโครงการของพระอาจารย์มาร์คครับ
นายรวมสิงหาสารครับพอดีแกพูดไม่ค่อยชัด
ครับผมชื่อนายธนกรฤทธิพิษนะครับ มาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาร่วมบุญงานบวชกับพระอาจารย์มาร์คที่วัดบ้านหนองบัวนะครับ ตำบลนะครับเหล่าพวนอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ผมนายพีรพงศ์ประเปียวครับ มาจาก บ้านกุ้งชัยตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ มาบวชในโครงการพระอาจารย์มาร์ค
ผมพัสรสโชคเจริญปัญญานะครับ เป็นบุตรของ พ่อดมสิงหาสารที่เป็นหนึ่งในที่จะบวชวันนี้นะครับ กิจกรรมวันนี้ เกิดขึ้นเนื่องจากว่า โดยเจตนารมณ์ของท่านพระอาจารย์มาร์คและเจ้าคุณคณะ เจ้าตำบลเหล่าพวนนะครับ ได้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะเผยแพร่ศาสนาส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้กลุ่มประชาชนทั่วไปได้มี กิจกรรมร่วมในการบวชครั้งนี้นะครับณวัดบ้านหนองบัว ตำบลเหล่าพวน อำเภอ เมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
คือผมมาบวชเหตุที่เขาว่าผมศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสก็ยินดีมากครับวันนี้ครับรู้สึกปลื้มปิตินะครับในครั้งนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนกรฤทธิพิษนะครับ เป็นประธานกลุ่มบริษัทคิงปิโตรเลียมนะครับทำธุรกิจส่วนตัวเจตนารมณ์นะครับในการมาร่วมอุปสมบทนะครับ โครงการของพระอาจารย์มาร์คในครั้งนี้นะครับ การทำธุรกิจหรือทำการค้าเนี่ยถ้าเราอาศัยแต่แรงกำลังตัวเองสติปัญญา ผมว่ามันไม่น่าจะไปได้ไกล แค่เลี้ยงดูตัวเองเท่านั้นนะครับ ผมอยากมีความ ต้องการที่จะเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ ให้กับทีมงานบุคลากรและก็เพื่อนมนุษย์ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้บวชกับโครงการของพระอาจารย์มาร์คนะครับ ก็เวลานะครับ ไม่ยาวในการร่วมบวชครั้งนี้ แต่ว่าจะตั้งใจนะครับ ตั้งใจวางทุกสิ่งแล้วมานะครับ ร่วมปฏิบัติและจะขอติดตามพระอาจารย์มาร์คไปนะครับ เพื่อปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ขอนะครับอานิสงส์ในการ บวชครั้งนี้นะครับ เพื่อพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ช่วยเผื่อแผ่บุญบารมีนะครับ ไปให้กับญาติมิตรกัลยาณมิตรทั้งหลายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผมนายพีรพงศ์ประเปียว มาจากจังหวัดอำนาจเจริญ เหตุผลที่มาบวชตรงนี้เพราะผม เลื่อมใสศรัทธาในพระอาจารย์มาร์คนะครับ คือตั้งใจว่าจะบวช จริงๆก็เคยบวชมาแล้วครั้งหนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ก็เลยคิดว่าอยาก บวชอีกสักครั้ง ไหนๆก็พอดีก็เพิ่งเกษียณมาครับ แต่ก่อนก็เป็น ผู้จัดการบริษัท ไทยประกันมา ก็เลยมาเกษียณมาอยู่บ้าน ก็เลยคิดว่าจะบวชเพื่อตอบแทนบุญคุณ บิดามารดา ฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้า สละเวลา มีเวลามาบวช กับพระอาจารย์มาร์คคิดว่าจะดีมากเลยครับเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา ของประเทศไทยเราครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอาติเลกเตโช ชัยตุภวังชายมังคลาชัยมหามงคลอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกชัยสีจันกำจัดไพลีสตุพินาศอังคันอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิด พาลือหาดลำเลิศมหาพลาสุขอิทธิยาแว่นวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขตาสุมังคลาอุตตมโช อุตตมโยกอุตตมดิถี อุตตมมหานาทีมหาสักขีพิลาศด้วยอำนาจอันลือสาฟุงขาทางลาย หมายมีนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือหลังมาโฮมนั่งอยู่ ซ้อนล้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พัดภาคไปไกล มาห่มใจสมซื่นญาติบ้านอื่นมาหาจางได้ลาบิดามารดาออกบวชหวังไปสวดบำเพ็ญศีล ดังพระอินทร์
นางบังออนชัยวงศ์ค่ะ ทำนาเกษตรกรค่ะก็ทำไร่ทำนาไม่เป็นไรครั้งแรกเลยจะตัวเหลือง ตัวเหลืองตัวเหลืองตาเหลืองแล้วมัน ก็ไปหาหมอหมอบอก มันท้องเนี่ยบวมด้วยท้องบวมด้วยแรกๆก็เหนื่อยแต่ไม่รู้ตัวแต่ก็เหนื่อยอ้วกแรกๆแล้วก็ไปหาหมอว่าเหนื่อยไปหาหมอหมอเขาบอก ตับอักเสบ หมอบอกตับอักเสบต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ก็นอนโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลห้าคืนก็ค่อยยังชั่ว ไม่นั่น ไม่หมอให้กลับบ้านแล้วก็ไปรักษาที่หมอ ทางด้านนี้โดยตรง ตับอักเสบ ก็ มาอยู่บ้านเฉยๆเขาก็มากินยาที่เขาให้มาอยู่บ้าน ก็มันก็อยู่ไปเรื่อยๆมันก็เหนื่อยเข้าเหนื่อยเข้าก็ไปหาหมออีกก็นอนโรงพยาบาลอีกนอนโรงพยาบาล ทีนี้ท้องมันจะบวมขึ้นบวมขึ้นหมอก็ให้แต่น้ำเกลือกับยาฆ่าเชื้อ ก็นอนให้ยาให้น้ำเกลือใส่ยาไปเรื่อยๆ ก็อยู่ประมาณ2 อาทิตย์ เข้าไปเอ็กซเรย์ไปตรวจ เข้าไปตรวจในโรงพยาบาล ตรวจทุกอย่างแหละที่ ก็นอนอยู่นั่นตั้ง เดือนครึ่ง ที่อยู่นั่น แต่ท้องนี่ไม่ยุบเลยนะท้องไม่ยุบ หมอที่นั่นก็ไปอยู่1 อาทิตย์เขาก็เจาะน้ำออก เขาบอกมันแฝดน้ำ เจาะน้ำข้างหลังออก2 ขวดพลลิตรอ่ะขวดลิตรอ่ะ2 ขวด ก็ยังไม่ยุบ ก็อีก1 อาทิตย์เขาก็เจาะอีก1 อาทิตย์เขาก็เจาะอีก เจาะอีก3 ขวดจะเอา5มันไม่ออกก็นอนอยู่นั่นรักษาอยู่นั่นก็เจอตั้งหลายโรคอะอยู่ในนั้นอะเจอหลายโรคเลยพอนอนอะเจอหลายโรคก็นอน อยู่นู่นก็วันไหนเขาก็จะให้ออกก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละดีกินข้าวก็ได้ ดีขึ้นเรื่อยๆก็วันที่11เขาให้ออกอยู่เดือนกว่าแล้วนะ ดีขึ้น ก็ให้ออกโรงพยาบาลมาก็มาถึงบ้าน ประมาณทุ่มหนึ่ง เพราะมันไกล ก็มาอยู่บ้าน10 วัน นอนอยู่บ้าน10 วัน ก็กินข้าวก็ให้กินก็ให้กินได้ นอกต่อไปนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เลย ก็น้อง ญาตินี่แหละเขาเป็นหมอเป็นเภสัช เขาพาไปส่งโรงพยาบาลเขาบอกเขาพาไปส่งโรงพยาบาล ก็ไปอยู่โรงพยาบาลอีกไม่รู้เรื่องแล้วเขาแบกไปก็ไม่รู้ แล้ว แฟนพาขึ้นรถไปเลยน้องก็มีรถ ที่ไปอยู่โรงพยาบาล ก็5 วันเขาก็หมอบอกที่โรงพยาบาลอำนาจเขาบอกว่า เอาไว้ก็ไม่รอดเอากลับก็ไม่รอด พ่อกับน้องก็เลยเอากลับ เอามา ใจขาดที่บ้านนะคะบอก ก็มานอนอีกที่บ้าน4 วัน 4 คืน4 วันอ่ะ4 วันอ่ะ4 วันอีกไม่รู้เรื่องก็นั่งดูเฉยๆรอ ว่าใจจะขาดเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ญาติที่อยู่ด้วยเล่าให้ฟังนอนอยู่เฉยๆเขาเรียกก็ไม่รู้เรื่องเย็นหมดแล้วเขา ไม่ตอบไม่รับเรานอนเราก็ไม่รู้เรื่องแหละเพราะว่าเขาเตรียม ง่ายๆคือเขาเตรียม จัดงานแล้ว เตรียมเขาจะเผาแล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เขาเปลี่ยนชุดให้แล้ว เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้ว เก้าอี้ก็มาหมดแล้วเหลือแต่เต็นท์แต่กลาง มีพี่กร น้องเขาที่มาด้วยมาเยี่ยมแล้วเขา เป็นพี่ ญาติกันค่ะ เขามาเยี่ยมเขาก็เลยถ่ายรูปส่งวิดีโอ ถ่ายรูปส่งวิดีโอให้ถ่ายพี่ที่มาถ่ายวิดีโอให้ดู แล้วก็ไปให้พี่กรณ์พี่กรณ์ก็ส่งไปให้พระอาจารย์ดู ก็สวด พี่เขาก็บอกว่าอีกประมาณ 4-5 วัน ก็ฟื้นเขาบอกเนี่ยส่งไปให้พระอาจารย์ดู ก็สวด ก็เขาเราไม่รอดไม่มีทุกวันนี้เขาก็บอกไม่น่ารอด ไม่มีเขารู้หมดแล้วเขาไปดูหมดแล้วไทยหมู่บ้านเขาก็ไปดูหมดน้องชายอยู่กรุงเทพเขาก็มา เขาก็ขึ้นมา ก็พระอาจารย์มาใกล้ก็ดีก็เลยมาบวชเลย ไม่มีตัวนี้ จะว่าจะแก้บนที่บวชไว้ แก้บนว่าหายจะต้องไปบวชให้กับพระอาจารย์ ก็ไม่นานนะที่เดินได้แป๊บ2 อาทิตย์นะ เดินได้โอ้ดีมาก ตอนแรกก็เดินเอา 4 ขาน่ะ ก็ฝึกเดินอยู่2 วัน ก็ปล่อยอีก2 วันก็ปล่อยเดินคนเดียวปล่อยก็เดินได้เลย เพราะว่าท่องส่องมรรคส่องโลกตลอด รู้สึกยินดีที่มารู้ว่ามาครั้งที่แล้วก็มาเลย มาหาสวดกับแม่ชีอยู่ในวัด จนเย็นเนี่ยจนเย็น พี่จะมาบอกที่ช่วงมาเยี่ยมให้สวดทุกคืนทุกก่อนนอน สวดมรรคส่องโลก176จบขอบคุณพระอาจารย์มาร์คที่ดูแล ขอบคุณมากๆ
ครับวันนี้ เป็นวันที่ เข้ามาพบกันโดยบังเอิญนะครับ พระอาจารย์ท่านได้เดินทางมา ทำศาสนกิจ ในเขตพื้นที่นะครับของวัดโนนชัยงาม วันนี้กระผมสายชนแคธรรม ก็ขออนุญาตนะครับนำพาคณะแม่ชี กราบ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
และ
เจริญพร
ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยกล่าวถึง หลักธรรมต่างๆนะครับเพื่อเป็นบทสอนให้กับคณะศิษยานุศิษย์และคณะแม่ชี ขอกราบนิมนต์ครับ
เจริญพรคณะศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนามรรคส่องโลก และศรัทธาสาธุชนทั่วโลกณโอกาสบัดนี้ได้มาพบกัน และก็เป็นโอกาส ถึงโอกาสปีใหม่นะอาจารย์ก็จะฝากข้อธรรม ง่ายๆที่เราปฏิบัติมาก็คืออิทธิบาท 4มีข้อที่ 1 ฉันทะ 2 วิริยะ 3 จิตตะ 4 วิมังสา ในฐานะที่เราเป็นนักสร้างบารมี เราทำความดีเพื่อตัวเราเอง แล้วก็ทำความดีเพื่อผู้อื่น นำพาผู้อื่นให้สว่าง พระอาจารย์ก็จะชี้ชวน ทุกรูปทุกท่านทุกคนที่ได้เห็น วิดีโอนี้ ก็ ช่วยกันหลับตาเบาๆนะหลับตาเบาๆ และพิจารณาดูว่า เมื่อเราได้เกิดมาจนถึงปัจจุบันขณะนี้แล้ว ชีวิตของเราเนี่ย สว่างหรือยัง สว่างข้างในหมายความว่าหลับตาแล้วเราเห็นความสว่าง ไม่เห็นมืด การที่เราเห็นสว่าง เป็นพื้นฐานของวิชาวิปัสสนาที่จะนำเราไปสู่ ธรรมชาติที่เป็นธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเทศสอนเอาไว้ คือในโลกอีกโลกหนึ่ง หลังจากที่เราตายไปแล้วจาก โลกนี้ ที่เป็นสังขารปัจจุบันเนี่ย เราจะไปสู่ปรโลก ในโลกละเอียดก็จะมี นรกสวรรค์นิพพานบาดาลทั้งหลาย เมื่อเราสว่างแล้วจะเป็นประตูไปสู่โลกทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นธรรมชาติอยู่ เราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ตาเราเห็นแต่เพียงอย่างเดียว เบื้องต้นจะต้องปฏิบัติให้สว่างเมื่อหลับตาแล้วจะเห็น ดวงอาทิตย์ในตัวของเราเมื่อเราได้ดวงบารมีแล้ว ก็จะมีชื่อมีสีมีหน้าที่ให้เราได้ นำมา ร่วมสร้างบารมีกับตัวเรา แล้วก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ ในการที่เราจะ ดำเนินชีวิต ต่อไปหรือสร้างบารมีต่อไปด้วยความ ง่ายดายไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นได้เมื่อนั่งสมาธิตามหลักสติปัฏฐาน4แล้ว กายเวทนาจิตธรรม กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมธรรมในธรรมนี่แหละเป็นดวงบารมี เมื่อเราได้มาแล้วเราก็ลองไปใช้งาน ใช้งานแล้วมันจะมีผลในชีวิตประจำวันเราเป็นไปตามนั้นจึงเรียกว่าวิชาบารมีลิขิตณขณะนี้ถ้าใครอยากจะทดลองพิสูจน์เพราะเป็นวิทยาศาสตร์ ดวงแรกที่เราให้ภาวนาและก็เป็นดวงที่เราใช้ในการเรียนการสอนภาวนาเนี่ยคือดวงบารมีมรรคสองโลก เราลองทดลองว่าถ้าเราภาวนามรรคสองโลกมรรคสองโลกมรรคสองโลกรัวๆไปเนี่ย ความรู้สึกของเราเป็นยังไง บางคนก็จะเกิดขนลุกขึ้นมา โดยที่ไม่เคยเป็น หรือบางคนก็จะหาวเลยก็ไม่เคยเป็น มีอาการแปลกๆทางกายนี่แหละนั่นคือเราได้รับพลังบารมีแล้ว หมายความว่าคนคนนั้นจะมีคู่กรรมคู่เวรน้อยแล้ว แต่ถ้าเราภาวนาภาวนาภาวนาไป แล้วมันยังไม่มีอาการแบบนี้ก็แสดงว่ามีคู่กรรมคู่เวรเยอะอยู่ ชีวิตนั้นยังไม่สู่ความสบายได้ง่าย จะต้องภาวนาไปเรื่อยๆ อยู่คนเดียวเนี่ยเราภาวนาเลยมรรคสองโลกมรรคสองโลกมรรคสองโลกออกเสียงดังถ้ากลัวใครเขาจะว่าเราผิดเพี้ยนไปแล้วเราก็อยู่ในห้องคนเดียวเลยปิดประตูแล้วภาวนาไปสังเกตดูว่ามันมีอาการอย่างนี้ไหม แบบเนี้ยที่พระอาจารย์บอกไปเนี่ยไอเรือจามหาวสะอึกขนลุกขนชัน นั่นคือเป็นอาการที่เราได้รับพลังบารมีได้แล้วนั่นคือสะสางคู่กรรมคู่เวรไปได้ขั้นตอนหนึ่งแล้ว ปฏิบัติเมื่อถึงขั้นนี้แล้วค่อยติดต่อมาปฏิบัติขั้นสูงต่อไป ก็ได้นะก็มีคณะแม่ชีที่วัดนวลชัยงามเนี่ยตำบลลุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ คอยรับ ที่จะปฏิบัติแล้วก็รับบุญต่อไปได้ เราก็จะได้ปฏิบัติตามหลักของพระไตรปิฎกต่อไป ดวงบารมีมีมากมายหลายดวง การปฏิบัติของแต่ละท่านก็เป็นเรื่องเฉพาะตนภาษาบาลีว่าปัจจตังเป็นเฉพาะตนแต่ละท่านก็จะได้ดวงบารมีไม่เหมือนกันชื่อไม่เหมือนกัน แต่หลักปฏิบัติคือต้องสว่างเหมือนกันก่อน นะเห็นสว่างเหมือนกัน แล้วก็ไปรู้ไปเห็นพร้อมๆกันเหมือนกับเราชวนกันไปเที่ยวนะ ชวนไปเที่ยววัดพระแก้ว ไปพร้อมกัน10คน ไม่ใช่มีคนใดคนหนึ่งหลงไปวัดอื่น เราก็ต้องไปวัดพระแก้วเหมือนกันก่อนเห็นไหมยักษ์วัดพระแก้วเห็นกำแพงไหมเรามีการตรวจสอบว่าอันนี้วัดพระแก้วไหมเห็น เป็นพระแก้วไหมถ้าพร้อมกันเห็นเหมือนกันแล้วจึงจะทำละเอียดต่อไปเรื่อยๆในเรื่องอื่นๆเมื่อเขาปรากฏขึ้นมาแล้ว เขาไม่ได้บอกชื่อเขา แต่ขอใช้ชื่อพระอาจารย์ก่อน และเราก็เติมให้เขา สรุปก็คือดวงชื่อมรรคสองโลก มีหน้าที่สร้างความสว่างใสสมบูรณ์สุขสำเร็จ แล้วก็เป็นที่รวมของดวงบารมีทั้งหลาย คือดวงบารมีดวงแรกที่ได้มาตามหลักวิชานี้คือดวงชื่อว่าดวงรัตนมณี ดวงรัตนมณีเนี่ยได้มาจากการทำวิชากับลูกศิษย์ประมาณ เกือบ20ท่านในห้องห้องหนึ่งนะประมาณ 6x6 ที่ ศาลายาคลองโยง ในวันนั้นเราได้ไป ตรวจดูหลายวัด ช่วงนั้นเรายังไม่รู้จักชื่อดวงบารมี เราก็อัญเชิญพลังบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าเนี่ยเชิญเข้ามาให้เราได้ปฏิบัติได้สะดวก นะเป็นบทเดินวิชาที่เราได้ทำต่อกันมาต่อเนื่องเรื่อยมา ก็มีขึ้นต้นด้วย176เป็นต้นนะตอนนั้นยังไม่มีชื่อดวงบารมี คือเลข176เป็นเลข แทนกายหนึ่งกายของวิชากายในกายที่พระอาจารย์ได้ถอดรหัสมาคือเลขหนึ่งหมายความว่าเป็นฐานสมาธิ ฐานที่หนึ่ง ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวานะถ้าเป็นท่านหญิงเนี่ยภาวนา ช่องที่หนึ่งเขาจะกำหนดจิตให้ อยู่ช่องจมูกทางด้านซ้ายกำหนดเป็นนิมิตสว่าง ส่วนผู้ชายก็กำหนดเป็นนิมิตสว่างที่ช่องจมูกด้านขวา พอเลขหนึ่งผ่านไปสว่างแล้วแล้วก็เคลื่อนเข้าไปฐาน2ฐาน3ฐาน4ฐาน5ฐาน6ฐาน7ฐาน7คืออยู่ที่สุดลมหายใจของเรา ทำให้สว่าง แล้วเลข6ก็มาจากดวงธรรมต่อกายนะในกายละเอียดของเราเนี่ย มีกายของเราสุดหยาบก็คือกายเหล่านี้นะกายละเอียดถัดไปก็คือกายมนุษย์ กายมนุษย์ละเอียดนะอันนี้เป็นกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียดช่วงที่ต่อของกายก็จะเป็นดวงธรรม6ดวง เราก็เอามาแทนก็มีดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ6ดวงมาเนี่ย พอเราภาวนา1 7 6ปุ๊บ ก็ให้เราเคลื่อนไป1กายเลย ในโอกาสที่ถึงวาระดิถีปีใหม่ 2565 หรือเราจะมีการเดินทางไปใดๆก็ตาม ให้เราเจริญสติ ด้วยดวงบารมีมาร์คส่องโลก ในบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ลูกหาพระอาจารย์เนี่ย ก็จะใช้คำว่ามาร์คส่องโลกแหวกทาง สั่ง3คำก็ได้หรือคำเดียวก็ได้ แล้วก็ลองขับรถดูไปว่า มันเป็นยังไงนะมันแตกต่างจากที่เราไม่ใช้ยังไง นะอนุโมทนา สาธุ มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่าน ทุกคน